อันนี้ก็เป็นอูบันตูอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรืออ่านผิดนะครับ
หากมีการทวงสิทธิ์
ว้าว
แน่นอน
เขาเรียกว่าโซรินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
จัดหนัก
แหม
หากการเข้าสู่กระบวนการพิจารยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าไปก็คือการทิ้งตัวของ
เอฟเฟกต์เหลือหลายครับตอนนี้ ครับ อ่า <laughs> อ่า แล้วเราดูหน้าเว็บนะครับ แม่
มีคะแนนเสียงท่วมท้นในสภา
สังเกตไหมครับว่ามันจะมีเอฟเฟกต์เยอะ เพราะฉะนั้น
ได้
คอมจะอืดนิดหน่อยนะครับ แต่
ไม่ใช่ว่าจะใช้ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ซึ่งการทุจริต
สวยงามดีน่าใช้นะครับ ตัวนี้ก็เอามาทดลองกันดูนะครับ
ยังจัดไม่ได้
ผมก็ใช้อยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วน
ที่ความกังวล
ก็ถามว่า
ทุจริตแต่ก็ประมาทไม่ได้ คืออยากเกิดความกังวลว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะมีการวินิจฉัยประชาชน ต้องนำคดีที่ศาลตัดสินเป็นบทเรียนให้กับการจดจำ
สังเกตไหมครับว่ามันจะเหมือน
ว่า
เอฟเฟกต์มันจะเยอะมากๆ
ไม่ใช่แค่จะต้องกำจัดทุจริตที่เกิดขึ้นแล้วหรือกำลังเกิดขึ้นเด็ดขาดเท่านั้น แต่จะต้องกำจัดความกังวลว่าจะถูกทุจริต
หน้าหน้าเดสก์ท็อปผมไม่มีแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ save อะไรนะครับ เพราะว่าเวลาโหลดจริงๆก็จะใช้ external ไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ให้ดูเวอร์ชันนี้สวยงามครับนี่กราฟิก แต่คอมผมจะไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> กราฟิกและเอฟเฟกต์เยอะเหลือเกินนี่เห็นไหมฮะ
กระบวนการ
มีเดสก์ท็อปแน่มีดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้
แห่งชาติอาจจะ
ก็เป็นถือว่าถ้าคอมแรงๆก็
สามปี
เป็น Open Source หรือเป็นระบบปฏิบัติการ
บังคับใช้
อูบันตูที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ อืม
การสอบการการที่จะ
จะพุ่งขึ้นมาจากตรงนี้ <laughs> สวยงามครับสวยงาม <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับทำให้ดูเฉยๆว่า
ในการเผยแพร่
ถ้าในเมื่อ Microsoft มาเขาเข้มงวดเรื่องลิขสิทธิ์มากนัก
ศักยภาพ
Open Source พวกนี้ก็จะเป็นตัวแปรนะครับ แค่ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเล่นเน็ตเล่น YouTube Facebook ก็จริงๆแล้ว ถ้าเรารู้ฝึกเอามาใช้
อนุญาต
ผมว่าก็เข้ามาแทน Microsoft ได้สบายๆนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเริ่มต้นเรียนรู้อีกนิดหนึ่ง อีกไม่นานครับ ในเมื่อลิขสิทธิ์มันรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น ก็คงต้องบอกว่า
จากที่เกิดความกังวลกสชเผยแพร่
ไม่นานเกินรอครับ กลุ่มเหล่านี้จะต้องได้รับการ
และบอก
ได้รับความนิยมขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
ให้กับผู้
ก็ทำให้ดูกันเฉยๆครับว่าโอ้น่าใช้มากนะครับ ก็แนะนำกันแค่นี้นะครับ เพราะการวิธีการลงอะไรอะไรก็เหมือนกับอูบันตูทุกๆรุ่นที่เคยใช้กันอยู่แหละครับ สวัสดีครับ